คุณหม่ำผมงงทุกสัปดาห์เลย
ข้างหลังเกิดอะไรขึ้นเลยครับผมกำลังทำงานอยู่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาแอบดูผู้หญิงกันค่ะ
ว้ายตายแล้วพวกบ้ากาม
ทำไมไม่ทำงานอย่างนี้
สถาบันครอบครัวคือสถาบันที่ยิ่งใหญ่ครับคุณเท่ง คุณจะไปพูดกับลูกกับเต้าได้ยังไงว่าซื่อสัตย์กับครอบครัวไอ้บ้าบอคอแตกจริงเลย
แบ่งหน้าที่กันไปแบ่งหน้าที่กันไปใครมีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่ของเรา
ใช่
นะเข้าสู่เกมของเราเนาะ
ค่ะดีกว่าค่ะ
นะพร้อม
ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
เราพูดถึงเรื่องราวของความสุขเรื่องราวของสิ่งดีงามวันนี้จะเป็นเกม ห้องแห่งความสุข
โอ้ยชอบเลยค่ะ
เข้าไปปั๊บข้างในจะเจออะไรไม่ทราบเดี๋ยวมีแผนที่ให้ดูถ้าเจอน้องเข้าเมื่อไหร่จะถือธงเส้นชัยตรงนั้นอะเปิดตาได้หยิบธงแล้วก็ออกมาทางประตูนี้เคาะระฆังเป๊ะเลือกคู่ดีๆนะครับของง่ายกลายเป็นของยากคู่จะพาไปในทางที่ผิดเลยอ้าวเลือกเลยครับเลือกเลยเชิญ
เลือกคู่ดีๆ
ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดตาเลือกคู่ค่ะ
พี่แบมเลยฮะ
รู้ไหมครับพี่ตาว่าทำไมสามคนนี้เลือกพี่หม่ำ
แล้วครอบครัวไง
เขาไม่ใช่ค่ะคือพี่หม่ำอดีตเขาเคยอยู่ในหลุมมาก่อน
ผมก็จะเข้าไปนี้
เขาจะเก่งในเรื่องมุด
มันจะว่ากันไม่ได้นะช่วงนี้ช่วงขาขึ้นครับ
เลือกได้คนเดียว
คนเดียว
1 ต่อ 1
เขาขอดีๆ
ขออะไร
เดี๋ยวครูพี่โหน่งครับ
อ๋อเหรอ
ลูกเกด
ลูกเกดเอา
อย่าเรียกลูกเห็บนะ
ไม่น่านำ
เห็บรออยู่
ลูกเกดพี่ตุ๊กกี้พี่เฮงแล้วกันค่ะพี่ตุ๊กกี้เชิญค่ะ
ตุ๊กกี้ไม่มีใครเลือก
แต่ถึงเวลาเลือกกลับ
เลือกกลับครับไม่เลือก
ชนเผ่าเราจะไม่เคยทิ้งกัน
เป็นชนเผ่าเหรอ
แม้ใครไม่เลือกเราแต่เราก็เลือกกันเองค่ะช่วยชนเผ่าเดียวกัน
นี่เอาสามหน้าติดกันนี่เนี่ย
ตุ๊กกี้มันจะไม่แตกสายพันธุ์เลยเหรอ
ดูดิ ใครจะเล่นก่อน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะเชิญสองท่านพิจารณาก่อนเลยอันนี้คือภาพแผนที่ข้างในสองท่านศึกษาให้ดี
ครับ
แล้ววางแผนให้ดีเข้าทีละคน
จำนะคะว่า
เข้าทีละคนด้วย
เข้าทีละคนครับเข้าทีละคนเข้าทีละคนดูดีๆจำดีๆว่าจะเจออะไร
ใช่
และนี่คือทางเข้า
นี่เข้ามาทางนี้
นี่คือด่านต่างๆ ที่เกิดขึ้นดูแล้วเป็นติดสวนสนุกทั้งนั้นเลยอะโซน2เป็นป่าอเมซอนธรรมชาติก็รื่นรม
ค่ะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ไม่มีเลยโซน3จะเป็น หมู่บ้านบางละจัน
ทำไม
แต่ตรงนี้ไงธงนี่สาวจะอยู่ตรงนี้
ทองอยู่
ถ้าใกล้สาวใกล้ธงเมื่อไหร่ประมาณเมตรหนึ่งเขาจะสะกิดเราเปิดตาได้เลยเขาจะยื่นธงให้เรา
ครับ
พอหยิบธงก็หาทางออกให้ได้แต่ตอนนี้เราเปิดตาแล้วนี่
ออกไป
อ๋อ
เปิดตาออกมา
นี่ทางออก
รีบมาเคาะระฆังซะแล้วก็ดูเวลาใครจะเข้าก่อน
โอเค
ปิดตา
จำได้นะคะ
โชคดีค่ะพี่เท่ง
โตพี่เท่งเข้าก่อนนะคะ
โอ้ยนี่มันชอบอยู่แล้วที่คิดลึกๆลับๆมันชอบอยู่แล้วตัวเนี้ย
โอ้โหพูดซะ
ชอบเดินป่า
เออมันชอบเข้าบ้านด้วย
โอเคนะ
ครับผม
ปิดตานะเอาละเดี๋ยวเปิดตานิดนึงเปิดตานิดนึงบอกว่าไม่พอเขาบอกไม่พออีกเอาลากมาเติมของ
อะไรอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์
อ๋อพี่ครับ
ถามได้
อันนี้ต้องใส่ข้างในใช่ไหมคะ
เติมนิดนึง
เติมนิดนึง
พี่จะบอกว่าลากมาคือไอ้เหลือมนะ
แถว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 ป่าอเมซอนนี่อย่างเงี้ย
อันนี้คงจะเป็นแบบก้อนหินอะไรนิดๆหน่อยๆท่านเองอ่ะไม่มีอะไร
ก้อนหินแล้วเปียกน้ำด้วยอ่ะ
ก็มันอยู่ในน้ำไง ใส่ไปก่อน
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ทำไมเขาไม่เติมไม่เสร็จนะ
ปิดตา
ตาค่ะ
แน่
มีละ
นี่
ไม่เห็นอยู่แล้วมีกล้องจับอยู่ตลอดใครเปิดตาโดยยังไม่ได้รับสัญญาณแพ้ทันที
กี่นิ้ว
ทันที
มาดันมาเลยแรงดันมา
นี่ ไป
ถ้าเข้าไปในม่านนี้แปลว่าจับเวลาทันทีนะครับพร้อมนะครับ
ครับ
พูดอะไรกับแม่ไหม
แม่จ๋า แม่ลูกมาเสี่ยงดวงแม่
โชคดี เอาละครับพร้อม
พร้อม
จับเวลาไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
แล้
เอาละครับ
วไปเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะฮะอยู่นะเราไปดูกันเราไปดู
ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
กัน ห้ามลุกจากเก้าอี้นะครับ
ไป
ไปแล้วครับระวังระวังไปได้แล้วอย่าช้าอย่าช้า
ส่งเสียงแล้วส่งเสียง โอ้ย
อย่าช้าอย่าช้าไปเรื่อยๆ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้เป็นด่านแรกเองยังไปอีกไกลเลย
อันนี้อยู่ในช่วงเทศกาลนะ
อันตรายอะไรวะ
โอ้
เฮ้ย ไปเรื่อยๆครับ เวลาถึงจะได้
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ
สิ่งต่างๆไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยอย่าอยู่ในการเทศกาลอยู่ขอให้โชคดีอดทนไว้อดทนไว้อะไรวะ เอาให้ได้เอาให้ได้ โอ้โห อุปสรรคอย่าไปกลัวเราต้องฝ่าฟันให้ได้ทางแล้วเลี้ยวจังหวะนี้จังหวะนี้มากจังหวะนี้มาก
โอ้
ระวังระวังโอ้ยระวังระวังอย่า
โอ้ยโอ้ยทำมันแคบ
โอ้ยอย่าถอย อย่าถอยดักกันไประวังระวังระวังดักไปโอ้ย
โอ้ยโอ้ยระวัง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหไปเจอเครื่อง automatic พอดี
โอ้เหรอ
โอ้ย
โอ้เครื่อง automatic ด้วย
ระวังระวังเวลาไปเรื่อยเลยนะฮะยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับไปเรื่อยๆเลย
อยู่ไหนวะธงเนี่ยเฮ้ย
หายเจอหายอะไรวะเนี่ย เอาละเอาละ
อีกนิดเดียว
เอาละนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาละโอเคเอาละฮะ
อีกนิดเดียว ยื่นมือ เปิดตาเลยเปิดตาเลย
โอเคเปิดตาเปิดตาเปิดตา เปิดตา เดี๋ยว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  เปิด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 
งอ โห
มายังมายัง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มายัง
ต้องออกมาเคาะระฆังนะคะ
มายังมายังออกมายังอันตรายโอ้ นี่นะครับ
เคาะระฆังเคาะระฆังค่ะ
โอ้
เย้
ยโอ้ย
ได้ของฝากมาเพียบเลย
เอาละ
เป็นไงบ้างเท่ง
ไอเนี่ยของปลอมข้างในอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากนี้คุณห้ามไปทางนู้นด้วย ห้ามบอกอะไรด้วย คุณต้องมาอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ เอาเวลาของเท่งก่อนนะเท่าไหร่ครับ
ทำไป3นาที29วินาทีค่ะ นี่
พร้อมไหม
โอเคค่ะ
มาเลยแม่พามา
ปิดตา
จะพูดอะไรไหมก่อนเข้าไป
ก็ ถ้าหนูเป็นไรไปก็อย่าลืมดูละครหนูด้วยนะคะ
เอาละมา
ละครเรียบร้อย
เข้ามาเลย
ก่อนนะคะ ตรงค่ะ
ตรงมาเลยจ้ะ
จำแผนที่อยู่
เข้าไปเลยค่ะจำม่านแล้วนะเข้าไปเลยครับ
จำม่านไว้
เข้าไปเลยค่ะ เข้าสู่ม่านครับ เวลาจับครับไป
ไปเลยค่ะ
ลุกจากเก้าอี้นะครับ
ไปดู
เราไปสังเกตการณ์โอ้อวยพรน้องหน่อยขอให้โชคดี เอาละครับ
ไปไหนอะ
เอามือป้ายแหวกมาเลยจะซ้ายขวาโอ้ยโอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง
โอ้ยกว้างกว้าง
นิดเดียวกวาดไว้กวาดไว้
โอ้ย
เอาละ
เย้
เปิดตา
เอ้า
ระวังระวัง
กิ้งไว้ก่อนตั้งละครั้ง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 
พอแล้วครับ
เมื่อกี้มีตัวอะไรเข้าไปในหลังหนูไม่รู้ค่ะ
ออกไหมยัง
ทนเอาไว้ทนเอาไว้ยังไงเราก็รอดออกมาแล้ว
ตอนนี้ทำเวลาไปได้2นาที50วินาที
จะอวยพรที่เหลือไหม
ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะคะ
ไม่มีอะไรข้างในไม่มีอะไรนะใครก่อน
มาพวกเรามาเลยมาเลย
สีแดงนะ ดูนะนี่คือทางเข้าเอาของใช่ไหม
เอาเดี๋ยว
ชุดใหม่แล้วนี่อันนี้เฉพาะชุดนี้ของท่านสีแดงนี่แหละครับ
โอ้มันเพิ่มกันอย่างนี้
เข้าไปเลยครับ
เป็นลัง
แล้วมันเพิ่มกันอย่างนี้แล้วทีมหลังๆทำไงเนี่ย
เพื่อความชัวร์สองท่านที่เล่นแล้วไปช่วยคุมว่าไม่ให้เปิดตาคุณสองคนเข้าไปด้วยเอาละ
เพราะมันเข้าไปด้วยอ่ะ
เวลา
ไอ้นอกคนเดียวผมไม่เข้าอ่ะ ไม่หนูดูตา
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยอนุญาต
พี่เท่งมาพี่เท่ง
ไม่ผมไม่เข้า
ก็เขาไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้า
โอเคโอเคไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจัดการให้พี่เท่ง
แต่ลักษณะเนี้ยมันเข้า
ไม่เข้าเขาบอกไม่เข้าแล้วเวลาจับพับไปเลย ไปเลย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 
พี่หม่ำระวังระวังพี่หม่ำระวัง พี่หม่ำระวัง
โอ้ยโอ้ยอย่าลุกจากเก้าอี้นะครับระวังระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้ดี ถอดเอาไว้ถอดเอาไว้เพื่อทีมเพื่อทีมถอด ถอดไว้ดีๆถอดไว้ดีๆทางตันอย่าไปทางตันอย่าไประวังอันตรายสัตว์ประหลาด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยระวังระวัง ระวัง ไปไม่ได้ไปไม่ได้อันตรายอย่าเปิดตานะแพ้เปล่าอย่าเปิดตาอย่าเปิดตา
เฮ้ยใครเอาแป้งใส่ปาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะติดข้างฝาหาป้าไหมเหรอ โอ้ โหไอ้เท่งไอ้เท่งแน่ๆเมื่อกี้ ไอ้เท่งไอ้เท่งไอ้ เท่ง
ตรงไปเลยพี่เดินเร็วๆเดินเร็วๆเร็ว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 
ตรงไป
อีกนิดเดียวพี่
ตรงนิดเดียว
ตรง
ตรงไปตรงไป
เฮ้ย
โอเคโอเคขวาขวานี่ขวาได้ขวาได้ขวาได้
ขวา
ไปอ้าว เปิดตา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยอมเปิดตา
เปิดตาเปิดตา ว่าอ้าวไปแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไง
สั่นกระดิ่งด้วยค่ะสั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
ขอละครั้งขอละครั้งโอ้
แท่งเหมือนเหนื่อยอ่ะ
นั่งอยู่นี่
นั่งตลอดเลย
นั่งอยู่นี่
ดูดิ เข้าปากเลย
อะไรเขาแป้ง
ย่า
โอ้ทำมั้งมือทำมั้ง ผมทำ
เดี๋ยวมึงหอบแค่
ทำเวลาไปได้2 นาที 50 วินาที เข้ากันเลยค่ะ พี่ตุ๊กกี้
หน้าออกไม่มีอะไรเห็นไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีเลยพร้อม
พร้อมค่ะ
เชิญเลยครับ มาแอนจูงเข้าไปครับ
ไปเลยค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วฮะเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไปแล้ว
คุณมาอยู่ตรงนี้แหละ อธิษฐานช่วยน้องเขา ช่วยเขาเข้าไป ระวังระวังอันตรายอันตรายอันตราย
ตรงไปเลยพี่ตรงไป ผิดทางแล้วผิดทาง
ผิดทาง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผิดทางกล้าหน่อยกล้าหน่อยไป
เอามือควานเยอะ
ควานดีควานดีควานให้เจอควานให้เจอนั่นแหละนั่นแหละหายเจอหายเจอเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังไงยังไงยังไงอยู่ไหนอยู่ไหน โอ๊ย
หนูไม่อยากบอกใครเลย
น้ำตาไหล
เวลาเป็นไงดีไหม
ก็ทำเวลาไปได้3 นาที 20 วินาที
คะแนนนำแล้วเนี่ย แสดงว่ามาได้ดีมาได้ดี
เนี่ยคิดดูดิเนี่ยแวบเข้าแวบออกแล้วทีมสุดท้ายเนี่ย แหมอยากจะรู้ว่าตรงนี้จะคงจะโล่งแหละ
แต่กี้เท่งเข้าไปเนี่ยใครแกล้งน้องแกเคลียร์ให้หมดเลย
ของคนอื่นแกเข้าไปเคลียร์แต่ของผมกลัวเข้าไปช่วย
เห็นแวบๆพอดี ว้าว
แล้วบอกว่าหมดแล้วไงของผม
จริงๆมันหมดแล้วนะ
คิดว่าของโหน่งคงมี2 กล่อง
พูดทำไมเนี่ยมาเปิดตามไม่ได้นะฟาวเลยนะผ่านมาเมื่อไหร่เวลา เริ่มนะครับเวลาเดินเอาละครับไป เวลาเดิน
โอ้ย
ไม่อยากเห็นไม่อยากนึก โอ้ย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 หยดอีกแล้วหยดอีกแล้วหยดอีกแล้ว
โอ้ยอยู่ในเสื้อโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงไปตรงไป
ช่างมันทนหน่อยช่างมัน
ไม่สนใจตรงไปตรงไปใกล้ถึงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เปิดตาเปิดตา ทนไม่ได้
ไปกระดิ่งกระดิ่ง ไปกระดิ่งด้วย
โอ้ย ตาย โดนแน่พี่ ไม่มีอะไรดูเวลาใช้ได้ไหมสุดท้าย
ทำเวลาไปได้4 นาที 31 วินาที
ให้ผมเลยไหม
ใช่แล้วครับ
ให้2 คนเลยไหม
ได้ ได้
เพราะยังไงมึงก็ออกไม่ได้อยู่แล้ว
เอาแล้วคุณเทพคุณหม่อมเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปรอเลย
โอ้เดี๋ยวก็ต้องเข้า โอ้โหน้องว่ายเลย
เอางี้ดีกว่าครั้งนี้เท่งไม่ให้เข้า เพราะจะมีของมา
มาในกระป๋องด้วยแปลว่ามีน้ำ
เดี๋ยวโดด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 
ไอ้โก้
กบอยุธยา
แปลว่าอะไร
กบชัยโย
ตอนนี้นะสภาพมัน3 ตัวเนี่ยมันเตรียมพร้อมกันเลย
ปิดเลย
บ้าบ้าบ้า
ไม่มีอะไรเลย
ยังไม่ทันเริ่ม
เฟอร์บี้บ้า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 
ทำไมต้องปิดนี่นะก็นี่ก็มีนะแท่ง
มันเห็น
อันนี้ก็ปิด
มัวทำงานข้าวปลาไม่กิน
เป็นลมเป็นลม
ง่ายอ่ะ
โอเคอย่างเงี้ยเอาลืมก็ไปเลย
ไม่รู้นะมึงสองคนกูจะตามจองล้างจองผ่านทุกชาติเลย
ให้มันผ่านไป ให้มันผ่านไป
น้องน้องอยู่ข้างหลังน้องอยู่ข้างหลังน้องอยู่ข้างหลัง
โอ้ทำไมต้องอยู่หลังอ่ะ
อันนี้เข้าพร้อมกัน
เข้าไว้กันเลยอนุญาตเข้าพร้อมกันจูงมือกันไว้ออก
มึงเจอกู
นะจงพี่แท่งจง แอนจงเข้าไปมา โอเค หลังจากนี้ต้องแยกจากกันแล้วนะเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับ เวลาเริ่ม เวลาเริ่มแล้วครับเวลาเริ่มแล้วครับ
โอ้ยหมดเลย
ระวังระวังระวังมันอุปสรรคเยอะแต่ต้องทนต้องทน
ไปไหนอะ
เอาให้ได้ตรงมาตรงมา
อย่า
ไอ้แม่ไอ้แม่จับไว้ ไปเรื่อยๆกอดกันไว้กอดกันไว้กอดกันไว้ มาเรื่อยๆ
ใช้มือควานใช้มือ
โอ้ใครจริงวะ อย่ามือไปโดนเขา อย่าไปโดนเขาอย่าไปโดนเขา
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ไอ้แม่
ตรงมาตรงมามันทางเก่า
ไอ้ใครทำมือกู
อย่าไปคิดมันอย่าไปคิดมันโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาให้มาแล้ว
อะไรไม่รู้
ขาดออกจากกัน
เอาแยกกันแล้วแยก
แยกกัน
แยกกันแล้ว
คุณผู้ชมครับน่าสงสารคุณโหน่งจังเลยนะครับโดนคุณหม่ำคุณเท่งรุมแกล้งกระจายเลยครับจะไหวไหมเนี่ยคุณโหน่งนั่นครับคุณหม่ำยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดแกล้งอีกครับโอ้ยพอเถอะครับคุณหม่ำ อ้าวคุณโหน่งทำไมเปิดตาซะแล้วล่ะครับแบบนี้ผิดกติกานะครับเนี่ยแล้วคุณปัญญาว่ายังไงล่ะครับ
กำลังหัน ตรงไปตรงไป
มาให้กำลังใจคุณแตงโมกันต่อนะครับคุณผู้ชมเอาละคว้าธงได้เรียบร้อยแต่คุณโหน่งทำผิดกติกาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณปัญญาจะตัดสินยังไงล่ะครับคุณผู้ชม
แก้ผ้าทำไมครับ ฮะ
โอ้
เอาไปใส่ในกางเกงได้ขนาดนั้น
มันออกทีบางทีมันแก้หมดเลยอะ
เห็นหมดเลยอ่ะ
โรคจิตมึงอะ
คนแก้ไม่ได้ดึงเลยนะ
ดึงตัวเองถ้าทางจะบ้าไอ้บ้านี่
แต่มันมีอะไรหรือเปล่าข้างในมีอะไรไหมเนี่ย
มันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรเลย
มีลอดช่องมี
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ตกลงฟาวนะฮะฟาวนะฮะเปิดตาอยู่ข้างในนะ
โอ้โทษทีลืมใส่กระดิ่ง
สรุปคะแนนทั้งหมดครับ
คุณแตงโมนะคะ0คะแนน
0คะแนน
คุณลูกเกดนะคะ1คะแนน
1คะแนน
คุณกิฟต์นะคะ1คะแนน